เฮ้ย ทุกๆคนครับเฮีย
แม่สีใบบอกว่า เมื่อไหร่พี่จะกลับมา เมื่อไหร่ พี่จะกลับมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉันก็ยังรอเธออยู่นะจุดจุดนี้ อย่ามายุ่งกับกู
บ้านหุ่นผีตอนที่หนึ่ง เรื่องหลอนมีอยู่ว่าณทางเดินอันรกและอันตรายทอดยาวที่เต็มไปด้วยอสรพิษจนแทบจะไร้ซึ่งทางเข้ากลับมีสถานที่ลึกลับที่หนึ่งที่ว่ากันว่าเคยเป็นที่สร้างหุ่นปั้นที่ปัจจุบันได้ถูกปล่อยทิ้งร้างท่ามกลางสภาพป่าที่รกและปกปิดเนื่องด้วยเหตุและผลในหลากหลายปัจจัยจึงทำให้กลุ่มคนนักพิสูจน์ผีขี้สงสัยเลยรวมกลุ่มกันลองเข้าไปแอบย่องเพื่อจ้องขอพิสูจน์ในยามดึกสงัดแต่ก็ต้องพากันวิ่งผลัดวิ่งหนีกลับออกมาและกล่าวถึงอะไรบางอย่างที่คล้ายกับวิญญาณที่คอยโผล่ปรากฏในหลากหลายรูปแบบเสมือนดังว่าพวกเขาคอยเฝ้าอยู่ภายในนั้น เรื่องเฮี้ยนขนหัวลุกได้ถูกปลุกแพร่สะพัดกระจัดกระจายออกไปในวงกว้างจนทำให้ไม่มีผู้ใดคิดอยากเข้าไปในยามราตรีเพราะกลัวผีจะตามหลอกงานนี้GOD DRAGONขออาสาลุยคนเดียวเพื่อใส่เดี่ยวกับทุกความหลอนเฮี้ยนและเรื่องที่ถูกร่ำลือความจริงมันคือพันพรือกันแน่
เชี่ยเหมือนสารคดี National Geographic ส่องสัตว์เลย นะอ๋อสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมแบกิวแล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาค้นพบ และค้นหากับมังกรโคโมโดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกาลาปากอสนะครับเอ๊แล้วกูจะต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ย ทุกๆคนครับ เฮีย ไอ้หลำหูยไอ้หลำแม่งได้ไว้สัตว์แป๊บนึงนะทุกๆคน เข้าใจแล้วนะ เข้าใจเลยครับที่เขาเล่ากัน เราเจอกับไอ้หลำครับ พี่หลำ ยืนคอยใครอยู่หรือเปล่าพี่ ผมเข้าไปได้ไหมครับ พี่ไม่โกรธผมนะชัวร์นะ โอเค ไม่มีอาวุธใช่ไหมพี่เอาแขนพี่ไปไหนอะไอ้หลำแขนขาดครับ ขอบอกเลยนะ ถ้าเกิดคนขวานอ่อนแล้วอยู่ๆแวบมาเจอไอ้หลำแบบนี้นะครับผมในความมืด นะ ผมว่าได้มีวิ่งป่าราบอะ สัตว์เอ้ย สมชื่อเลยวะเฮ้ย ไอ้หลำ ไปกับพี่เปล่าไอ้หลำบอกจะมายุ่งกับกูไอ้สัตว์เอ้ยนะโอเค ไม่ไปนะ ทุกๆคนครับ ตัวเหี้ยอะไรวะ ใครที่มีความรู้ ในเรื่องของสัตว์แปลกนะครับผมซึ่งผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วมันคือตัวอีหยังกันแน่นะครับ แต่ที่รู้ๆมันไม่มีปากครับทุกท่าน เหี้ยหน้าแม่งได้ไหมสัตว์เฮ้ย เฮ้ย ทุกๆคนครับ ไอ้เล็กแล่ เจอกับตีนกบครับผม ชัดเจนเลยอันนี้ตีนกบ อันนี้อะไรวะ ลูกตา เยี่ยลูกตาโคตรได้เลยครับทุกคน เฮียนไม่จริงอย่าสิงอยู่ที่นี่ ได้โปรดจักกะจีกูหน่อยอ่ะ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  เรียบร้อยเฮ้ย ไอ้เล็กแล่ทุกๆคนครับ แอนนาเบลเวอร์ชั่นบ้านเราครับทุกท่าน ตัวเหี้ยอะไรวะแป๊บนึงครับ ของเก่าเลยอันนี้ของเก่าเลยเดี๋ยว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  สอบปากคำหน่อยสอบปากคำหน่อยไอ้เหวงอยู่ด้านในครับแป๊บนึง อย่าดื้อนะมึงยอมแล้วยอมแล้วผมไม่ดื้อสัญญาเลยยอมแล้ว อย่านะมึงอย่านะเน่ยอมแล้วครับผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง มีตัวอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ข้างบน ในห้องมีตัวอะไรหรือเปล่าครับ ไอสัตว์เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าไอ้หลำอยู่ๆมาโผล่ตรงหน้าประตูนะทุกคนนะ ทุกคนรู้เชื่อไหมว่า ถ้าเป็นแบบว่าช่องของเมืองนอกนะเขาจะยกไอ้หลำมาไว้หน้าประตูเลยเหี้ยแล้วก็บอกว่าผีขยับนะครับผมนะผมสามารถทำอย่างนั้นได้แต่ผมไม่ทำไม่ใช่แนวนะครับนะ จอมปลวกนี่แตะไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวผีหักคอนะครับ นะ ตรงจุดจุดนี้นะครับผมอาจจะมีแม่สีใบนะครับ นะที่เฝ้ารอสามีผู้เป็นที่รัก แต่แล้วก็ต้องอกหักเพราะสามีผู้เป็นที่รักเขาไม่กลับมา แม่สีใบจึงคว้าเชือกหนึ่งเส้นไม่แน่ใจว่าเป็นเชือกกล้วยหรือเชือกปอ หรืออะไรก็ตามช่างแม่งนะครับผมและแม่สีใบก็ได้เอาเชือกนั้นมามัดปมบางอย่างณบริเวณนี้ และแม่สีใบก็เอาปลายเชือกนั้น นะครับผม มา พันธนาการที่เดอะเน็กของตนเองแบบนี้ และแม่สีใบก็บอกว่า อันความรักรักกันนั้นหวานชื่นประดุจดื่มลิ้มหลดน้ำผึ้งหวานและสาบานรักกันให้นานๆสุขสำราญชั่วนิจนิรันดรลาก่อนแม่สีใบ อืม เราจะไม่ยุ่งกับแม่สีใบแต่ถ้าแม่สีใบอยากยุ่งกับเราแล้วแล้วก็ ก็มาดิครับ แม่สีใบบอกว่า เมื่อไหร่พี่จะกลับมา เมื่อไหร่ พี่จะกลับมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉันก็ยังรอเธออยู่นะจุดจุดนี้ อย่ามายุ่งกับกู ไปดีกว่าเราจะไม่ยุ่งกับแม่สีใบนะครับผมนะ นะเพราะวันนี้เราโฟกัสทุกๆคนผมอยากให้ทุกๆคนโฟกัสที่ไอ้หลำเพราะเราจะไม่ยุ่งกับแม่สีใบเดี๋ยวลูกหลานแม่สีใบจะขุ่นเคืองเอานะครับผมหุย ต้นไม้ประหลาดครับออกลูกเป็นขวดกระทิงแดงต้นไม้ออกผลเป็นยาชูกำลัง แต่ช่างหัวต้นไม้ก่อนตอนนี้สองหุนเอาไปแดกครับทุกท่าน อืดหนึ่งสองสามไอ้เหี้ยทะลุเลยว่ะ อุ้ยทะลุเลย หลุดแล้วครับ โอ้โหกูเป๊ะเลยว่ะเฮ้ย อำนิดอำหน่อยไม่ได้เลยนะ เดือดร้อนไหมเนี่ย ยังอีก ยังไม่สลดอีกเอาเบตาดีนให้ด้วยแม่สีใบ แม่สีใบบอกอะไรคือเบตาดีนว่ากูไม่รู้จักนะยุคนั้นมีแต่จิงเจอ วิธีแก้นะครับผมถ้าหากว่าใครโดนตะปูตำนะจำไว้ทำอย่างนี้ครับ อสโตมาซากามายาเรียบร้อยหายเพียง หายครับเชี่ยแม่งถ่ายหนังผีได้เลยครับ อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเชือกแม่สีใบปะวะ เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้เอาละครับทุกคนผ้าดำเลยกระดิกทำไม อะไร น่าสนใจว่าเฮ้ยมีประเด็นเว้ย มา เอา แป๊บหนึ่ง นะ ขออนุญาตนะ อะไร เวอร์ชั่นแม่สีใบครับทุกท่านนะ โอมเพียงอาสโตมาซากามายา ข้าแต่แม่สีใบเอ๋ยได้โปรด มาสิงสถิตอยู่กับข้าให้ได้อุ่นใจด้วยเถิด อย่าคิดว่าผมเป็นปลาบุญจิ้นนะทุกท่านไปต่อครับผม ไอ้สัตว์แม่อย่าไล่ ไปไปกันต่อครับ สามสองหนึ่ง ทุกทุกคนครับ ใครมาลืมไว้วะ ดูจากหยัดใยแล้วประมาณ สองอาทิตย์ไม่ถึงสองอาทิตย์ครับทุกท่านแต่เกินหนึ่งอาทิตย์แน่นอน นะครับ เฮ้ยอะไรวะ ตรงนี้อะไรครับ ผ้าถุงครับทุกท่าน เจอเสือครับทุกท่าน เสือเก่าขอเล่าใหม่ครับ เฮ้ย ไอสัตว์ใครเคาะกระเบื้องเล่นมาวะ อืม จักรจันทร์阿拉斯ก้าหรือมังกรคอมโมโด รายงานตัวด้วยเจ้าเป็นลูกใครเหล่าเต้ามาเด้าแดนใดถ้าหากเจ้ารักตัวกลัวตัวตัวจะต้องรีบไปมิเช่นนั้นตัวจะต้องเสียตัว <laughs> โอ้ ไอ้หลำ ทำไมไม่โกนขนรักแร้เลยเดี๋ยวก่อนอู้ ทุกทุกคนครับ นี่แหละที่ผมตามหา ในที่สุดผมก็เจอหัวใจ ชัดเจน ตลอดระยะเวลาสี่สิบเอ็ดปีของผมคนรอบข้างบอกผมเป็นคนที่ไม่มีหัวใจ วันนี้ มึงจะมาว่ากูอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะแล้วหัวใจกูใหญ่ซะด้วยสิใจใหญ่ด้วยครับทุกคนเดี๋ยวหัวใจนี้ผมก็จะเอากลับเช่นกัน
เป็นเหมือนอ่าคล้ายๆกับแท้จริงเท็จจะเป็นยังไงตรงนี้นะครับอ่าไม่รู้นะครับผมหน้าอกประมาณสามสิบสามนะครับเพราะรอบรอบตัว แป๊บนึงนะครับทุกจุดทุกซอกทุกมุม สามหกศูนย์เลยนะสามหกศูนย์เลย เอาทีละเรื่องศาลาเคลียร์ เหลี่ยมด้านนอก ด้านในโอเค โปร่ง ศาลาโปร่งครับทุกท่าน นะ ศาลาไอ้เหี้ยศาลาไม่มีรูปว่ะ นี่อยู่ใกล้ที่ไว้อยู่ใกล้ที่ไว้ อันนี้คือหน้าประตูนะครับ หน้าประตูเคลียร์นะครับผม เหลี่ยมอื่นครับ เริ่มจากเชิงชายอีกด้านหนึ่งก่อน ปูพรมนะวันนี้ปูพรมนะครับ ตรงนี้นะไล่ไปนะครับ เพราะว่าผมจะนั่งอยู่แค่ไม่กี่จุดนะ เคลียร์ ประตูไม่เหลืออะไรแล้วประตูเคลียร์กุเข้ามา อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ นี่คือประตูด้านในนะครับทุกคน โอ้ยเชี่ยไม่มีรูปเลยเว้ย ถ้าอะไรที่ผมไม่เห็นผมจะไม่พูดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดเฉพาะสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับ